หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะนายกเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรีโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็พวกคณะรัฐมนตรีพวกนี้ยังทำหน้าที่ได้หรือโดยทั่วไปนะคณะรัฐมนตรีพวกนี้ควรจะลาออก เพราะว่า รัฐมนตรีพวกนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็นายกเป็นคนแต่งตั้งมาก็ ศาลก็บอกว่านายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วคณะรัฐมนตรีพวกนี้ยังจะทำหน้าที่กันต่ออยู่ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นเรื่องที่อยู่ในความ สนใจของพี่น้องประชาชน นะ นะ บางคนก็ใช้ถ้อยคำแรงนะครับเสนียดไปจันไรมาไม่รู้หมายถึงใครนะผมไม่รู้นะไม่กล้ายืนยันเดี๋ยวเขาฟ้องผม เสนียดไปจันไรมาไม่รู้เขาหมายถึงใครนะ อย่าไประบุนะว่าเป็นคนนั้นคนนี้นะเดี๋ยวก็จะต้องรับหมายศาลนะครับ นะประเทศจะไปทางไหนอยู่ที่ศรีธนญชัยคนเดียวคอยตัวชง ศรีธนญชัยเนี่ยคอยชงหมดนะเล็ดลอดไปได้หมดนะ ศาลตัดสินหยุดปฏิบัติหน้าที่ศรีธนญชัยก็บอกว่าเฮ้ยอยู่ได้ต่อยังเป็นนายก นะครับ นะครับ8 ปีพอแล้วมั้งครับพอเถอะครับ เห็นแก่ประเทศชาติบ้าง ควรจะล้างไพ่ทั้งหมดนะครับ ทั้งนายกทั้งคณะรัฐมนตรีควรล้างไพ่ในพี่น้องประชาชนแจ้งมานะครับ นะครับ นะครับ มีอะไรครับ มาม่าซองละ7 บาทไหนบอกคุณจุรินทร์บอกจะไม่ขึ้น ราคาไงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดูแลกระทรวงพาณิชย์ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นราคาหมดแม้กระทั่งมาม่านี่สินค้าของสำหรับคนจนรากหญ้านะ คนทั่วไปก็ไม่ค่อยมีใครกินหรอกครับมาม่า นะครับเนี่ยแหละครับดูทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นราคาน้ำมันก็ขึ้นไฟก็ขึ้นมาม่าก็ขึ้นทุกอย่างขึ้นค่าแรงเท่าเดิม สินค้าเกษตรตกต่ำดูฟังแล้วมันไงมันดูแปลกนะ ฝากคุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เห็นบอกสมัยหน้าอยากจะได้คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนเยอะๆนะ นะครับ นะครับ พูดความจริงทุกอย่าง กรวดน้ำให้3 ปอแล้วอ๋อวัดดอยคำอ๋อขอบคุณมากเลย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ นะครับเนี่ยก็ให้ความรู้กันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับแชร์แล้วอาจารย์คุณมนทิพย์ก็ขอบพระคุณนะช่วยกันแชร์ เหตุที่ช่วยกันแชร์นี่ไม่ได้ผมไม่ได้มายอดวิวยอดไลค์อะไรนะครับ ผมต้องการให้ พี่น้องประชาชนได้ฟังการจัดรายการของผมเพราะว่าเป็นการให้ความรู้นะครับ ขึ้นมาเป็นเดือนแล้วครับมาม่า เมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้งก็ประมาณสัก7 เดือนนะเขาว่างั้นนะ เดี๋ยวน้ำก็ท่วมแล้วอ้าวเหรออ๋อน้ำท่วมก็จบไปนะลำบากอีกนะ แค่8 ปียังไม่รู้แล้วอย่างนี้จะเอาความรู้ที่ไหนมาบริหารประเทศอ๋อ นี่เขาเรียกคุณจุรินทร์ว่าอะไรเนี่ยจุลินทรีย์อ๋อนะครับ แล้วแกโกรธหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนะเดี๋ยวจะมาฟ้องหรือเปล่านะไม่คงไม่น่าฟ้อง นะเห็นแกฟ้องยูทูบเบอร์คนดังอยู่ โดนไป5 กรรมหรือไงที่ศาลอาญามีมูลไปแล้วนะยูทูบเบอร์คนดัง ที่ไป วิพากษ์วิจารณ์แกจุกรูจุกรูสินค้าเกษตรตกต่ำทุกอย่างครับจุกรู ขอบคุณคุณสามารถที่ช่วยแชร์นะครับ ทาง TikTok นะครับถ้าใครเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดนั้น เป็นการจุดประเด็นให้พี่น้องประชาชนได้คิด ก็แชร์กันไป ณัฐพงศ์จากทนายเอิร์ธครับนี่เนี่ยลูกน้องเก่าผมเนี่ย ตอนนี้เขารวยไปแล้วไปเปิดร้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ใครก็ไปสนับสนุนหน่อยทนายเอิร์ธนะเนี่ย ณัฐพงศ์สุขสวัสดิ์วัฒนานะครับเนี่ยนะครับลูกน้องเก่านะ ของผมก็เลี้ยงดู เลี้ยงทนายดีแต่ลาออกหมดแล้วตอนนี้เหลือผมทำอยู่คนเดียวนะครับ อะไรวะเนี่ยนายกตัดสิทธิ์แล้วพวก นายกโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะ พวกบริวารก็น่าจะต้องหยุดด้วย นะครับเชียงใหม่ฝนตกใช่ใช่มาเช้าฝนตกนะครับนะผมก็เลยออกไปไหนไม่ได้ก็เลยมา ไลฟ์สดให้ความรู้กับประชาชนเห็นดีมีประโยชน์ช่วยกันกดแชร์ พงพิชาญอาจารย์ครับเขาพูดถูกต้องแล้วครับ8 ปีเป็นยังไงครับไม่รู้ก็แย่แล้วโอ้ขอบคุณครับ คุยเรื่องเสี่ยหนูหน่อยเสี่ยหนูเขามีเรื่องอะไรนะครับเอาว่ามา มีปัญหาอะไรกับเสี่ยหนูนะว่ามาเสี่ยหนูก็หัวหน้าพรรค นี่อะไรสรณาคมคุณ โดอดีตบก.เดลินิวนะประชาชนต้องร่วมใจกันทำให้พวกนักการเมือง หัวงอกสูญพันธุ์โอ้โหเล่นแรงเลยไงอย่างนี้ก็ฉีดให้ไข่ฟอเลยดีไม่โด สรณาคมนะครับอดีตบก.เดลินิวนะ เอาให้สูญพันธุ์เลยเหรอโฮโลคอสเลยไง โอ้โหโหดชิบหายเลยนี่ นี่อะไรไหม จานปล้นบ่อนติดคุกไหม ใครกล้าไปจับกุมคดีปล้นบ่อน นะ พอไปจับกุมเสร็จเอ้ามึงเข้าไปปล้นในบ่อนใช่ไหม พนักงานสอบสวนก็ข้อเท็จจริงปรากฏต่อหน้าพนักงานสอบสวนว่ามันบ่อนการพนัน นะครับก็ต้องดำเนินคดีเจ้าของบ่อนเนี่ยดำเนินคดีคนเล่นต่อ ตำรวจกล้าหรือเปล่าล่ะนี่มีคนถามมาเนี่ยคุณอะไรเนี่ย คุณภูเบศ คุณหนำตอย ถ้า นักข่าวถามลุงว่าอะไรวะเนี่ยอะไรวะถามลุงปอว่าใครเป็นนายกปัจจุบันลุงปอจะรู้ไหมหรือจะบอกว่าไม่รู้ นะ เพราะลุงป้อมแกชอบตอบว่าไม่รู้ก็อาจจะเป็นเทคนิคของแกนะบางคนบอกเอ๊ะแกหรือว่าแกโง่จริงๆแต่ผมไม่เชื่อว่าแกโง่จริงแกเป็นคนฉลาดยิ่งกว่าคน อาจารย์รู้ชื่อสวที่เป็นข่าวไหมครับ ที่ว่าเป็นผัวของ10ตำรวจโทหญิงตามข่าวลือรู้ครับรู้ทั้งชื่อและนามสกุลนะแต่บอกไม่ได้เดี๋ยวมันฟ้อง นะ กฎหมายมันคุ้มครองไอ้พวก คนทำผิดกฎหมาย นะบอกไปเดี๋ยวผมก็ต้องเข้าคุกอ่ะไม่มีเวลามาจัดอีก นะ สุกัญญานะครับนะแชร์แล้วคุณประสาทขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณที่ทุกท่านที่แชร์นะครับ นะขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แชร์นะครับนะให้ความรู้กันบิ๊กตู่จะกลับมาเป็นนายกได้ไหม ถ้าเขาเส้นใหญ่ก็กลับมาได้นะเราต้องดูว่าเขาเส้นใครแหละลุงตู่นะเส้นเขาใหญ่ไหมล่ะ ขอคดีปล้นบ่อยคดีปล้นบ่อนหน่อยพูดไปแล้วนะครับคดีปล้นบ่อนนะมีความผิดชัดเจน นะมีความผิดชัดเจนเลยคดีปล้นบ่อนนะ ถ่ายทอดสดต่อไปอะไร นะครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวว่าเรื่องเมียน้อยเมียหลวงเนี่ยพูดไม่ได้พูดไปเดี๋ยวมันก็ฟ้อง นะครับนะเนี่ยมีคุณโยชิ อะไรเนี่ยถามมาทาง TikTok นะตอบไม่ได้ Forex มีใครโดนอีกไหมครับ คือคดี Forex เนี่ยมันเป็นคดีที่เกี่ยวเงินจำนวนมาก นะครับ นะจริงๆแล้วทุกคนที่เกี่ยวกับดารานักร้องนักแสดงคนดังต่างๆที่ไปช่วยกัน ทำให้ไอ้บริษัท Forex เนี่ย มันน่าเชื่อถือแล้วก็ทำให้หลอกคนง่ายพวกนี้คือตัวการร่วมกันกระทำความผิดหมดแต่อย่าลืมนะครับ คดี Forex มันมีเงินเยอะ ถ้าทุกคนร่ำรวยเอาเงินไปวิ่งคดีถามว่าจะมีคนกล้าแจ้งข้อหาไหม นะครับ ผมตั้งคำถามว่าถ้าคุณเป็นพนักงานสอบสวนคุณจะกล้าแจ้งข้อกล่าวหาไหมดารานักร้องดีเจเงี้ยเงินเขาเยอะแยะ เงินมันสามารถวิ่งเต้นคดีได้ไหมล่ะพี่น้องว่า วิ่งได้ไหม ประเทศไทยเนี่ยกระบวนการยุติธรรมชั้นต้นเนี่ยชั้นพนักงานสอบสวนอะไรเนี่ยถ้าคุณมีเงินเนี่ยคุณคิดว่าคุณเคลียร์ได้ไหม คดีรถหรูเนี่ย นะสมมุติว่ามีพนักงานสอบสวนนะไม่ว่าจะหน่วยงานไหนก็แล้วเจ้าที่รัฐเนี่ย เขาบอกว่ารถของคุณเนี่ย เป็นรถที่ได้มาจากการ ทุจริตในประเทศอังกฤษ บอยยูนิตี้ สมมติมีสัก30 คันเขาก็มีหนังสือเชิญคุณไปพบ หน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องการสอบสวนเนี่ย ก็เชิญไปพบแล้วเขาก็บอกว่า รถของคุณเนี่ยสงสัยว่าจะเป็นรถที่ได้มาจากการ ลักขโมยในประเทศอังกฤษหรือทุจริต มาจากบอยยูนิตี้สมมุตินะ เขาก็เชิญไปพบเขาไม่ได้ออกหมายเรียกนะเขาเชิญพบ แล้วก็ไปคุยกันส่วนตัว รถคันนี้คุณอยากให้เป็นรถถูกกฎหมายไหมเดี๋ยวผมจะสั่งไม่ฟ้องคุณเอาตังค์มาจ่ายให้ผมสมมุตินะ เรื่องแบบนี้มีโอกาสเกิดไหมเขาเรียกว่าเรียกค่าไถ่ จากผู้บริสุทธิ์ นะครับมีคนก็มาร้องเรียนเขาบอกเนี่ย เขาซื้อรถมาจากพวกบอยยูนิตี้เนี่ยแล้วก็ไปขายต่อขายต่อเขาเป็นเต็นท์นะ วันดีคืนดีก็บอกมีเจ้าที่ของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งเขาบอกเชิญพบ เชิญพบ คือปกติถ้าสมมติเขาทำความผิดเนี่ยนะเขาก็ต้องออกหมายเรียกอันนี้เชิญพบเชิญมาแล้วก็ถามว่า คุณอยากจะให้รถของคุณเนี่ยมันจบไหม จ่ายเงินให้ผมเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย คือมันกลายว่าเจ้าที่ของรัฐเนี่ยพอพบการกระทำความผิดพอเห็นคนไหนมีตังก็เรียกมาถ้าเป็นเรื่องรถก็เรียกค่าไถ่เป็นรายคันรายคันคันละเท่าไหร่ไปคันละแสน 2 แสน 5 แสนก็ว่าไปหรือเป็นล้าน นี่คือประเทศไทยเนี่ยมีคนมาร้องเรียนจริงเท็จยังไงผมไม่รู้แต่เนี่ยผมเล่าให้ฟังมีคนก็มาร้องเรียนมา2 วันเนี้ย